วอลเกอร์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้จะไม่ได้มาค้าชีวิตหรอก เหมือนเดิมเหมือนกับคลิปไหมครับที่แล้วเป็น อี พี แรกอะ เสือกมีปัญหาอีก แม่งเสือกเป็นแบบว่าแบบว่าง่ายๆนะอัดคลิปเหมือนกันแต่ ดันหลุด เพราะผม ตอนนั้นผมอัดคลิปอยู่ผมว่าอยู่ทำไมมันแหลก เพราะว่า ตอนนั้นนะ ไม่กี่ทีนี้เพราะว่าผม ดันเปิดให้ เห็นพื้นที่กว้างมาก เกิน ปรับสูงสุดและผมลืมปรับคืนเลยแหลกสูง ซึ่ง ถ้าผมจะสร้าง แบบว่า ฟาร์มเนี่ยผม มีวิธีแล้ว ก็ใช้นี่แหละซึ่งเดี๋ยวผมขอใช้เวทมนต์หรือการตัดคลิปตัดไปตอนเข้าเกมแล้วกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลุดเปล่าโอเค ไปกัน ท่านผู้ชมผมรอมาตั้งนานแล้ว ยังยังค้างอยู่ตรงนี้เลย ถ้าใครเสียงอะไรเมื่อกี้เออมาแล้ว ก็อย่าไปสนใจแล้วกันมาแล้วเกม เย้ อืม นี่เมกาชีวิตรอด คือผมเตรียมของไว้รอแล้วโดยการสิ ของไว้รอซึ่งนี่มีทะเลทราย ขุดกัน ขุดเอาทรายไปกัน ซึ่งซีนี้ผมไปดูจากช่องเมอร์ลัส มา เป็นสตรีทไมค์ครับ นี่เด่นชิบเป๋ง เป็นไงหรือเปล่า ช่วงแรกคู่ มากกว่าเลขขีดยกเว้นเลขสามนะ นี่ ผมอยากลองปรับให้เหลือหนึ่งชั้น จัง โอเคขอขอขอทดสอบก่อนเดี๋ยวคอยตัดไปก่อน ผมลงไปในเมืองแล้วกันโอเคไป อ่ะมาซึ่งเมื่อกี้ผมเกมหมดหนึ่งรอ ทดสอบหลายๆอย่างก่อน ซึ่งมา นี่หนึ่งแปดนะครับ เออใช่ ถ้าใคร ยังไม่ดูคลิปสอนทำไมพาสกินก็ไปดูได้คลิปช่องผมผมเพิ่งลงไปเมื่อวาน มีคนมามีมีคนคอมเมนต์ว่าสอนทำที่ไหนครับพี่สอนทำที่ไหนครับ และมีคนหนึ่งบอกว่า พี่ควรเปลี่ยนชื่อช่องนะมันหายากที่เป๋ง ไอ้ห่าและเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนที่ผมรู้จักก็พิมพ์มาบอกว่าไอ้คิวตุง คิวคุงต่างหากไม่ใช่คิวตุง ผมในคลิปนั้นผมบอกไปเลยว่าอย่าอย่าพิมพ์มาอีกนะไอ้นิว ซึ่งเดี๋ยวผมขอขุดเพชรแป๊ะโอเคมาต่อ ซึ่งผมขุดมามาไกลแล้วมั้งเนี่ย โอเคไกลอะ ผมไม่เจออะไรเลยนอกจาก redstone เจอแยะ เมื่อกี้เพิ่งเจอไปไม่กี่ทีเอง เออดีจะได้ทำจะครับโปรเจกต์ที่ผมจะทำ ไททานิกจะทำในซีรีส์นี้แทน ซึ่งซึ่งอีก map หนึ่งเป็น map ทำแบบจำลองไว้ก่อน แต่ว่าดูว่าต้องใช้บล็อกอะไรมั่ง ทำแบบจำลองไว้พอมาในเกมนี้จะจะได้ทำถูก ในเซิร์ฟนี้นะ เยี่ยมถ้าไม่เกลียวเพชรอย่างน้อยก็ได้บล็อกไปเพราะเพราะผมจะบล็อกไปทำบ้านนั่นแหละ แต่สวยๆเลย ซึ่งหนึ่งหนึ่งจุดเก้าก็เขาอัปเดตให้มีดินเหนียว แบบว่าเป็นดิน ดินเหนียวส่วนกับ ฟาง ซึ่ง ผมเคยดูในคนปัดสร้างบ้านซึ่งก็ดี เดี๋ยวขอตัดไปไปตอนขุดเสร็จแล้วแล้วกัน ถ้าเสียงผมไม่ตรงกับภาพตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะ เพราะผมตัดคลิปเป็นอย่างนี้แหละ ไม่รู้เป็นหาอะไรคิด ซึ่งถ้า work เที่ยวขุดแบบไม่มีนุ่มนวลหรือ silk touch จะแล้วคลาสสิกบอกจะได้บล็อกแบบนี้มามันสวยอะ ไป สิ่งที่ผมต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ผมขี้เกียจ ทำอย่างนี้ไปมา อ่ะมา โอเคสุดยอด อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วปักเลย มืดเต๋อตรงนี้ ลงมาปักก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวตัวหาอะไรเกิด เอาเฮ้ย อ่ะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวมา รอแป๊บ ของมาจนเช้า ไอ้ห่าบันไดหมด พอไหมเนี่ย พอดีเลย สุดยอด โอเค รอแป๊บ โอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่รอกัน ซึ่งสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวมาเจอใหม่คลิปหน้าหรือคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร ซึ่ง ก็พิมพ์มาบอกได้เลย หรือจะให้ผมสอนทำฟาร์มเหล็ก อัตโนมัติหรือฟาร์มเหล็ก นะ ก็พิมพ์มาบอกได้เลย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลว่า จะว่าอะไรก็ว่าแหละแต่ บางครั้งนะ เพราะผมอารมณ์ร้อนแค่บางครั้ง โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เย้ไอ้นิวมึงอย่านะกูรู้